สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณแม่ขี้เผือกนะคะ เย้ เรื่องอะไรที่แม่เผือกได้นะคะ แม่ก็จะเผือกให้กับทุกคนเลยค่ะ แม่นะคะก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ของสว สดรพยอยู่นะคะ นั่นก็คือคุณหมอเกศนี่เองค่ะ เพราะหลังจากที่แม่สรุปเรื่องของคุณหมอเกศไปเทปแรกนะคะ ก็ยังคงมีประเด็นดราม่าต่อเรื่องกันมาเป็นระยะระยะระยะเลยค่ะ แล้ววันนี้แม่ก็จะมาสรุปเรื่องราวของหมอเกศนะคะ หลังจากเทปแรกไปค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นต่อหลังจากนั้น เริ่มต้นของเรื่องนะคะ แม่ขอเล่าไทม์ไลน์ของคุณหมอเกศก่อนนะคะ จากพยคือแพทย์หญิงค่ะ สู่การเป็นสว สดรพยค่ะ ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วทำไมถึงได้เป็นนะคะ แล้วการที่ได้คำนำหน้าชื่อที่ยาวเหยียดขนาดนี้ค่ะ ต้องสะสมประสบการณ์มาทั้งหมดกี่ปี แต่จากที่แม่ไปเช็คไทม์ไลน์ของคุณหมอนะคะใน Facebook และชาวเน็ตที่เข้าไปดูและขุดประวัติออกมานะคะ ก็พบว่าคุณหมอเกศค่ะ ใช้เวลาเพียง 3 ปีเท่านั้นค่ะ ในการที่จะมาเป็นสว สดรพยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาย้อนไทม์ไลน์กันดูนะคะ จากจุดเริ่มต้นค่ะ จนล่าสุดเป็นยังไง ในวันที่ 15 กันยายนนะคะ ปี 65 ได้จบปริญญาโทค่ะ จากมหาวิทยาลัยเกิก สาขาการบริหารการจัดการองค์กรค่ะ วันที่ 23 กันยายน ปี 65 นะคะ ได้โพสต์เรียกตัวเองว่า ดร.แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยค่ะ ซึ่งไทม์ไลน์ห่างกันเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ เราไม่สามารถเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์ได้นะคะ ถึงแม้เราจะเรียนอยู่ป.เอกก็ตาม หรือเราไม่ได้เรียนเราก็ไม่สามารถเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์ได้ค่ะ จากไทม์ไลน์เราจะเห็นได้ว่าคุณหมอเกศเพิ่งจบปริญญาโทไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนค่ะ ห่างกันเพียงแค่ 1 อาทิตย์ที่เรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์ค่ะ จากนั้นผ่านไปเพียงแค่ 4 เดือนกว่าๆนะคะ หรือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 66 ค่ะ ได้โพสต์ว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ปริญญาเอก และวันที่ 6 มีนาคมนะคะ ปี 66 ค่ะ ได้โพสต์เรียกตัวเองว่ารองศาสตราจารย์ ดร.แพทย์หญิง หลังจากที่โพสต์เรียนปริญญาเอกได้เพียงแค่ 24 วันค่ะ Oh my god ซึ่งจากที่แม่ได้ศึกษามานะคะ การที่เราจะเป็นศาสตราจารย์หรือรองศาสตราจารย์ได้เนี่ย เราจะข้ามขั้นไม่ได้เลยค่ะ เราต้องเริ่มจากการ 1 ที่เป็นอาจารย์ก่อน 2 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ 3 รองศาสตราจารย์ และ 4 ถึงได้เป็นศาสตราจารย์ค่ะ เราข้ามขั้นไม่ได้ค่ะ โผล่มาเป็นศาสตราจารย์เลยไม่ได้ เราต้องเริ่มต้น 1 2 3 ไปเรื่อยๆค่ะ คล้ายๆเหมือนเรียนป.ตรีปุ๊บ เราจะไปเรียนป.เอกเลยก็ไม่ได้ ต้องเรียนป.โทก่อน เราไม่สามารถเรียกตัวเองว่าศาสตราจารย์ได้ถึงแม้เราจะจบด็อกเตอร์ก็ตามนะคะ เพราะว่าการทำศาสตราจารย์จะต้องมีผลงานวิชาการผลงานวิจัยวิทยานิพนธ์ค่ะ และต้องตีพิมพ์ระดับนานาชาติด้วยนะคะ ถึงแม้นะคะ คุณมีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นศาสตราจารย์แล้วก็ตาม แต่การยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ถ้ายังไม่ถึงรอบมันก็ไม่สามารถที่จะยื่นขอได้นะคะ เพราะการยื่นขอมันจะมีเป็นรอบๆไปค่ะ คือถ้ามองแบบนี้ก็ถือว่าสั้นมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ 3 ปีกับการจบและได้เป็นสว สดรพย ของคุณหมอเกศค่ะไทม์ไลน์ที่แม่เอามาเล่าให้ฟังค่ะ คือข้อเท็จจริงล้วนๆที่แม่เอามาจาก Facebook ของคุณหมอเกศนะคะ ซึ่งไม่ได้ยัดเยียดข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ และจะมีประเด็นปลีกย่อยออกมาอีกนิดหน่อยนะคะ ซึ่งแม่จะเล่าให้ฟังค่ะ ในวันที่ 26 เมษายนนะคะ ปี 66 ค่ะ ได้โพสต์ว่านิด้าติวเข้มนำเสนอหัวข้อวิจัยดุษฎีนิพนธ์พร้อมเดินทางไปสอบ Presentation ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดค่ะ 23 พฤษภานะคะ ผ่านมาอีก 1 เดือนค่ะ ได้โพสต์ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ รับประกาศนียบัตรจาก Worcester College University of Oxford เรียบร้อยแล้วค่ะ 25 กรกฎาคมปี 66 นะคะ หมอเกศได้โพสต์ว่า ได้เป็นอาจารย์สอนที่ม.ธุรกิจบัณฑิต ขอบคุณรองอธิการบดีที่ให้โอกาส ทำศาสตราจารย์ด้วยเลย แล้วเจอกันนะคะนักศึกษา โพสต์ 3 โพสต์นี้นะคะ ก็เป็นประเด็นร้อนฉ่าทำให้มหาวิทยาลัยต้องออกมาแก้ต่างเลยค่ะทำให้มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ได้ออกมาชี้แจงว่า เอ้ยหมอเกศอ่ะไม่ได้เคยเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเลยนะ ภาพที่ออกมาให้เห็นนั้นน่ะ คือวันที่มาซ้อมดับเพลิงเท่านั้นเอง ไม่เคยชักชวนมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเลย และไม่เคยขอยื่นตำแหน่งทางวิชาการให้ด้วย หลังจากที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ได้ออกมาชี้แจง หมอเกศก็ได้ไป edit ภาพนั้นค่ะ ที่ถ่ายกับรองอธิการบดีทันทีนะคะ ก็โปะไปแล้วหนึ่งค่ะ หลังจากผ่านเรื่องราวของม.ธุรกิจบัณฑิตไปนะคะ ก็มีมหาลัยนิด้าค่ะ ที่ออกมาแก้ต่างเรื่องข้อความถึงโพสต์ของหมอเกศเช่นกันค่ะ ที่หมอเกศได้โพสต์ในวันที่ 26 เมษายนนะคะ ว่านิด้าเตรียมสอบเข้มนำเสนอหัวข้อวิจัย ดุษฎีนิพนธ์พร้อมเดินทางไปสอบ Presentation ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด หลังจากที่ทางนิด้าได้ถูกพาดพิงนะคะ ทางเพจนิด้าไทยแลนด์ก็ได้ออกมาแก้ต่างข้อความดังนี้นะคะนิด้าชี้แจงกรณีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จตามที่ปรากฏข้อมูลในข่าวออนไลน์และสื่อต่างๆดังภาพ สถาบันนิด้าขอชี้แจงว่า บุคคลที่ปรากฏในข่าวมิได้กำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอก หรือจบการศึกษาระดับปริญญาเอกจากสถาบันนิด้าขอเรียนแจ้งให้สาธารณชนได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องมาณที่นี้ด้วยอ๋อนี่นะคะก็เป็นคำข้อมูลที่ทางนิด้าได้ชี้แจงออกมานะคะ หลังจากที่ได้เห็นโพสต์ของคุณหมอเกศนะคะ ผ่านไป2มหาวิทยาลัยแล้วนะคะ จริงๆก็ยังเหลืออีก1มหาวิทยาลัยค่ะ ที่คุณหมอเกศได้พาดพิงถึงก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่คุณหมอเกศแจ้งว่า กำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งทางมอแม่โจ้นะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงและยืนยันว่า เอ้ย คุณหมอเกศอะเรียนปริญญาเอกที่มหาลัยจริงนะ แต่ยังเรียนอยู่แค่ปี 2 เทอม 1 เท่านั้น ยังไม่ได้จบเลย ซึ่งตอนนี้อยู่ในการทำโครงสร้างวิจัยค่ะ ก็คือเอาง่ายๆ ยังไม่ได้จบ ยังไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ค่ะ กรณีภาพข่าวที่สัมมนาในห้องประชุมนะคะ ของมหาวิทยาลัย Worcester College Oxford University ของประเทศอังกฤษในวันที่ 19-28 พฤษภาคมปี 66 เป็นเพียงกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ของนักเรียนป.เอกของมหาลัยแม่โจ้เท่านั้นค่ะ เมื่อเราย้อนดูไทม์ไลน์นะคะ ของวันที่ 19 พฤษภาคมปี 66 เราจะเห็นได้ว่าคุณหมอเกศได้โพสต์ว่าเดินทางไปอังกฤษวันที่ 19-28 พฤษภาคม จะไปคว้าป.เอกที่ออกฟอร์ดที่ร่วมกับมหาลัยแม่โจ้ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และวันที่ 23 พฤษภาคมนะคะ ได้โพสต์ขึ้นว่ารับประกาศนียบัตรจาก Worcester College เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทางมหาลัยแม่โจ้นะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะว่า การให้ปริญญาของหลักสูตรดุษฎีบัณฑิต เป็นการให้ปริญญาจากม.แม่โจ้ที่เดียวนะคะ ไม่ร่วมกับสถาบันอื่นเลยค่ะ รวมทั้งนะคะ ทางมหาลัยได้เคยชี้แจงกับหมอเกศด้วยค่ะ ว่าไม่ให้ใส่คำนำหน้าชื่อว่าด็อกเตอร์ก่อนทั้งที่กำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่ แต่ทางหมอเกศก็ไม่ได้สนใจตามคำแนะนำที่หมอแม่โจ้ได้พูดขึ้นนะคะแต่ปัจจุบันค่ะ ถ้าเราเข้าไปดู Facebook ของคุณหมอเกศจะพบว่าคุณหมอเกศได้เอาคำนำหน้า สว สดรพย ออกหมดแล้วนะคะ เหลือแค่พย คือแพทย์หญิงค่ะ ซึ่งทั้ง 3 วิทยาลัยนะคะ ก็ได้ออกมาแจ้งและชี้แจงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าข้อมูลที่คุณหมอเกศได้แจ้งไปในไทม์ไลน์ Facebook กับสิ่งที่มหาลัยได้แจ้งนะคะ ซึ่งไม่มีอันไหนที่ตรงกันเลยค่ะอันนี้แม่พูดตามข้อเท็จจริงล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ความคิดเห็นหรือใส่ข้อมูลที่เพิ่มเติมเลยค่ะ ก็ดูตามไทม์ไลน์ของคุณหมอเกศ แล้วก็ดูตามคำชี้แจงของมหาลัยทั้ง 3 ค่ะ และยังมีประเด็นลุกลามไปถึงหมอเกศเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าในใบสมัครที่คุณหมอเกศได้ลงไว้ตอนสมัครสวนั้น ได้เขียนว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะในที่ประชุมก็ได้มีการตั้งข้อกล่าวหาหมอเกศนะคะ เกี่ยวกับพรบวิชาชีพเวชกรรมค่ะแต่เนื่องจากแพทยสภานะคะ ไม่รับรองการใช้คำว่าเชี่ยวชาญ ในสาขาแพทยสภานะคะ เขาไม่อนุมัติค่ะ ถือว่าผิดกฎหมาย ดังนั้นนะคะ แพทย์ที่อยู่ในระดับ C9 เป็นต้นไปนะคะ สามารถใช้คำว่าเชี่ยวชาญได้ค่ะ แต่ว่าถ้าน้อยไปกว่านั้นก็คือใช้ไม่ได้นะคะ ทางแพทยสภาไม่รับรองค่ะ โดยจากนี้นะคะจะมีการนำเข้าประชุมเรื่องนี้ค่ะ ในวันที่ 8 สิงหาคมนี้ แต่เชื่อได้เลยนะคะ ว่าวงการคลินิกความงามค่ะ สั่นสะเทือนแน่นอน เพราะว่าหลายคลินิกก็ใช้คำว่าเชี่ยวชาญ หลังจากที่กระแสออกมานะคะ ถล่มราวกับพายุตามฤดูฝนไม่มีพักไม่มีเบรกเลยนะคะ ทำให้ทุกคนนะคะลุ้นกันตัวโก่งเลยค่ะว่าหมอเกศจะมาชี้แจงอะไรบ้างไหมแต่สุดท้ายนะคะเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมค่ะทนายฝั่งของคุณหมอเกศค่ะคือทนายเดชาได้โพสต์ประกาศใน Facebook ของตัวทนายเดชาเองนะคะว่าเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านหมอเกศแจ้งมาที่ยังทนายเดชาว่าไม่ประสงค์จะให้ข้อมูลหรือสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะจบข่าวเราไม่สามารถฟังข้อมูลอะไรได้จากหมอเกศเลยค่ะแต่ผ่านไปเพียงแค่ 2 วันนะคะในวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะนักข่าวไปบังเอิญเจอหมอเกศค่ะที่ฝั่งห้องอาหารของสสค่ะและนักข่าวนะคะก็เห็นหมอเกศกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ก็พยายามใจเย็นๆแล้วรอหมอเกศนะคะว่าจะคุยเสร็จเมื่อไหร่แต่คำที่เขาพูดกันค่ะผ่านโซเชียลกระหน่ำเลยเกี่ยวกับการโทรทิปก็เกิดขึ้นในวันนี้นะคะเพราะว่าหมอเกศกำลังพยายามเหมือนคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะแต่หน้าจอโทรศัพท์มันก็ยังติดอยู่โดยที่จริงๆแล้วอะเวลาการที่เราคุยโทรศัพท์ส่วนใหญ่หน้าจอมันจะดับแต่ครั้งนี้มันเป็นการคุยโทรศัพท์โดยที่บอกว่าคุยกับผู้ใหญ่อยู่แต่หน้าจอมันติดก็เลยมีความสงสัยกันหลายคนว่าเอ้ยแล้วมันติดได้ยังไงแล้วเป็นการโทรทิปหรือเปล่าประมาณนั้นค่ะ และล่าสุดนะคะวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะมีการนัดประชุมสวกันในครั้งแรกการปฏิญาณตนในการรับหน้าที่ค่ะซึ่งหมอเกศก็อยู่ในนั้นด้วยนะคะแต่ก็เหมือนเดิมค่ะพยายามหลบเลี่ยงสื่อแล้วก็ไม่พูดคุยกับสื่อค่ะได้แต่ยิ้มหวานให้กับสื่ออย่างเดียวเลยค่ะเอาละค่ะเราคงต้องรอดูบทสรุปจริงๆนะคะหลังจากมีกระแสวิจารณ์สังคมหนาหูมากเลยค่ะว่าคุณสมบัติที่หมอเกศเขียนไล่ยาวลงไปเนี่ยค่ะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเนี่ยสามารถใช้แล้วยังเป็นสวได้อยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่าหน้าที่สวค่ะเป็นหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของประชาชนในการกลั่นกรองตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกอย่างให้กับประชาชนและกฎหมายแต่ว่าตอนนี้ประชาชนกลับตรวจสอบสวที่กำลังจะเป็นอยู่เองเลยค่ะ ยังไงเนาะ จบเรื่องราวของหมอเกศเวอร์ชั่นที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยนะคะก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากรอบที่แล้วนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะคุณสมบัติที่หมอเกศได้ลงสมัครไปยังสามารถให้หมอเกศเป็นสวได้อยู่ไหมวันนี้ถ้าแม่พูดอะไรมึนๆงงๆหรือตกหล่นผิดพลาดไปบ้างประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่ขี้เผือกสวัสดีค่ะ บาย